เราต้องการให้ประเทศชาติบ้านเมืองได้รอดพ้นจากระบอบประยุทธ์นะครับอีกสักครู่เดียว นะครับและเราก็จะสู้กัน
เย็นนะครับเราทยอยค่อยๆเดินไปนะครับค่อยๆเดินไป ประยุทธ์ วันนี้นะครับท้องถนนเต็มไปด้วยพี่น้องประชาชนนะครับทั้งด้านหน้าด้านหลังประยุทธ์อย่าเพิ่งไปไหนนะรออยู่ที่ทำเนียบก่อน เจ็ดปีที่ผ่านมา ประเทศไทยไม่มีอะไรดีขึ้นห้าปีบนการยึดอำนาจสองปีบนการกติกาและรัฐธรรมนูญที่ไม่เป็นธรรมเพราะฉะนั้นครับเจ็ดปีที่ผ่านมาพิสูจน์แล้วว่าประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีไม่ได้ น้องประชาชนผู้ไม่เอาประยุทธ์จันทร์โอชา นี่คือเสียงของประชาชน
พี่น้องพี่น้องที่เราทั้งหลายครับ ผมจตุพรพรหมพันธ์เนี่ยนะครับรอสักครู่เดียว เพื่อเราได้เคลียร์พื้นที่ถนน
สู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้ ถ้าสู้ขอเสียงดังๆหน่อยเร็ว อ่ะพี่บอยไปข้างหน้าหน่อยครับ
พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับเลี้ยวซ้ายมุ่งหน้าทำเนียบรัฐบาล โปรดหยุดรอสักครู่ เพื่อให้เราได้จัดระเบียบ ให้เกิดความเรียบร้อย เนื่องจากว่าพี่น้องกลุ่มประชาชนคนไทย เขาไปประชิดอยู่ ในบริเวณสะพานชมัยมยุเชษฐ์ ให้พี่น้องอย่าไปเกิน สะพานลอย พี่น้องฟังอย่างนี้นะครับอย่าไปเกินสะพานลอย ที่เหลือเนี่ยนะครับเราปัดขวาออกไปก่อน จัดแถวให้เป็นระเบียบ ถ้ากลุ่มประชาชนคนไทย เขาจัดการกับแนวขวางกั้นที่ทำเนียบรัฐบาลได้ เราก็จะตามมุ่งหน้าไปทางนั้น แต่ขณะนี้ขอให้พวกเรารออยู่บริเวณนี้ เพราะฉะนั้นชุดที่เข้ามาให้หมุนทางขวาก่อนเพื่อจัดระเบียบ เราจะตั้งเวทีบริเวณนี้กันก่อน